สวัสดีครับนักเรียน บทเรียนออนไลน์รายวิชาสังคมศึกษานะครับระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ สำหรับบทเรียนนี้เราก็มาเจอกันเป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับ สำหรับ EP ที่แล้ว EP ที่ 3 เราก็ได้เรียนในเรื่องของระบบเศรษฐกิจต่างๆกันไปแล้วเนาะคราวนี้ EP ที่ 14 นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจว่าเราพึ่งพาอาศัยกันยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ นักเรียนการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจ นักเรียนพอจะรู้ไหมว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับก็คือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งในด้านการผลิตการบริโภคและการแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะเหตุใด เราจึงต้องมีการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจ ก็เพราะว่า เนื่องจากว่าลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันทำให้การผลิตสินค้าเนี่ยออกมาแตกต่างกันไปด้วยเนื่องจากว่านอกจากนี้ความแตกต่างเรื่องของ ความชำนาญในการผลิต เทคโนโลยีที่แตกต่างกันจึงทำให้สินค้าและบริการมีความแตกต่างกันปัจจัยต่างๆเหล่านี้ จึงทำให้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูว่าผลที่เกิดจากการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งเลยทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ในรูปของการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆการส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือด้านความรู้เงินทุนเทคโนโลยีและการรวมกลุ่มกันทาง เศรษฐกิจระหว่างกันนะครับ 2. แก้ปัญหาการขาดแคลนสินค้าหรือบริการที่ไม่สามารถผลิตได้หรือผลิตได้แต่มีต้นทุนสูงทำให้สามารถจัดสรรทรัพยากรที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับ 3. เกิดการส่งเสริมกันระหว่างธุรกิจ จากธุรกิจ ต้นน้ำไปสู่ธุรกิจปลายน้ำก็คืออย่างเช่นว่าชาวสวนยางพาราเนี่ยผลิตยางแผ่นเป็นวัตถุดิบให้กับ ธุรกิจปลายน้ำก็อย่างเช่นเขาไปทำถุงมือ เส้นด้ายยางยืดที่นอน ยางพาราอย่างเงี้ยเนาะฟองน้ำอย่างเงี้ยทำให้ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ทำให้เกิดการพึ่งพากันในระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค ผู้บริโภคซื้อสินค้าบริการจากผู้ผลิต ผู้ผลิตก็มีรายได้จากการขายสินค้าบริการให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับ ทำให้เกิดการพึ่งพากันระหว่างผู้ต้องการลงทุนผู้ออมและสถาบันทางการเงิน ทำให้มีการหมุนเวียนและขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้คือผลที่เกิดขึ้นนะครับจากการพึ่งพาอาศัยกัน เรามาดูที่ว่า ตัวอย่างเดี๋ยวครูท่านเรียนดูตัวอย่างการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเราเนี่ยก็ได้แก่ชัดเจนเลยคือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนที่เรารู้จักกันในนามนี้นะครับอาเซียน เราดูว่าความสำคัญของการพึ่งพาเนี่ยเป็นยังไงนะครับกลุ่มอาเซียนเนี่ยให้ความสำคัญ กับความร่วมมือในภูมิภาคอันประกอบด้วย3ประการนะครับของกลุ่มอาเซียนเราได้แก่ความมั่นคง สังคมวัฒนธรรมและการรวมตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องการให้มีการ ค้าเสรีอาเซียนมีเขตการค้าเสรีอาเซียนซึ่งเป็นการลดอัตราภาษีศุลกากร เพื่อให้สินค้าภายในอาเซียนเกิดการหมุนเวียน และไม่สนับสนุนการกีดกันทางการค้าในทุกรูปแบบนะครับสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าและปัจจัยการผลิตต่างๆภายในกลุ่มประเทศได้อย่างเสรีคือต้อง ยกง่ายๆก็คือต้องการให้มีตลาดเดียวนะครับต้องเรียนมีตลาด กลางอยู่ที่ อาเซียนของเรานี้ตลาดเดียวในทุกๆประเทศนะครับ ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มอาเซียนเรานะครับ เรามาดูผลที่เกิดขึ้น นะครับการรวมตัวของประเทศในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยจะช่วยให้พืชผลหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีราคาสูงขึ้น และที่สำคัญคือสามารถที่จะมีอำนาจต่อรอง ด้านเศรษฐกิจกับนานาประเทศอย่างเช่น การที่ประเทศไทยเนี่ยต้องการขายข้าวแต่ถ้าขายในนามของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าขายในนามของ อาเซียนเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองได้มากกว่านะครับทำให้มีราคาที่ดีขึ้นนะครับ ครูจะให้นักเรียนดูผลกระทบของการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจนะครับ ด้านการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันนี้เดี๋ยวครูยกตัวอย่างประเทศจีนนะครับเพราะเป็นประเทศที่ใหญ่ในทวีปเอเชียเรา กำลังซื้อ กำลังที่เราจะเขาเรียกอะไรกำลังซื้อหรือว่า สินค้าที่นำเข้าประเทศเขาก็ค่อนข้างที่เยอะนะครับ แต่ถ้า กรณีที่เศรษฐกิจของประเทศเขาเนี่ยอย่างสมมติโควิด -19 เนี่ยทำให้เศรษฐกิจของประเทศจีน มีวิกฤตเขาเรียกประสบปัญหาวิกฤตต่างๆเนี่ย ทำให้กำลังซื้อของเขาเนี่ยหดตัวลงเนี่ย ก็ส่งผลไปยังประเทศที่ส่งสินค้า ไปขายให้กับประเทศจีน ยกตัวอย่างเด่นชัดเลยตอนนี้ ลำไยเห็นไหมครับราคาแทบจะไม่มีราคาเลยมังคุดอย่างเงี้ยจากใต้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนราคายังแพงเลยเดี๋ยวนี้ ราคาถูกๆเองนะครับ เนื่องจากว่าจีนเขา ไม่ซื้อหรือว่าไม่รับนำเข้านะครับ เรามาดูด้านราคานะครับ เมื่อประเทศมหาอำนาจมีการปรับราคาสินค้าสูงขึ้นก็ส่งผลต่อประเทศที่ มีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจอย่างเช่นผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยนักเรียนถ้า ต้นทุนการผลิตสูง ทำให้ ปรับราคาน้ำมันโลกสูงขึ้นเนี่ย ผู้ใช้อย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันในราคาที่แพงขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนดูการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจเนาะ ทำไมต้องแข่งขันกันนะครับ การแข่งขันกันทางเศรษฐกิจก็คือการที่หน่วยการผลิตต่างๆสามารถ มีความสร้างความสามารถในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ให้กับธุรกิจของตน การแข่งขันเนี่ยอาจจะเป็นการแข่งขันในด้านราคาด้านคุณภาพด้านการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันในทางเศรษฐกิจ นะครับ เรามาดูปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจนะครับนักเรียน หนึ่งเลยเทคโนโลยีการผลิต ผู้ผลิตที่มีเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้ามากกว่าจะได้เปรียบ แน่นอนอยู่แล้วเนาะจะได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจกว่าประเทศที่ไม่ได้เป็นเจ้าของของเทคโนโลยีนั้นๆนะครับ 2 ทรัพยากรการผลิต ครับทรัพยากรเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการผลิตถ้าประเทศใดมีทรัพยากรมาก ทำให้สามารถผลิตสินค้าและบริการได้มากกว่าประเทศที่มีทรัพยากรน้อยนะครับ เงินทุน ผู้ผลิตที่มีเงินทุนมากสามารถหาแหล่งเงินทุนได้ง่ายจะทำให้ได้เปรียบในด้านต้นทุนการผลิต และถ้ามีการบริหารจัดการดีๆเนี่ยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นด้วยนะครับ ประสิทธิภาพในการผลิต เราดูนะครับจะทำให้สินค้าและบริการของตนเองเนี่ยแตกต่างจากสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตรายอื่น ก็อย่างเช่นมีประสิทธิภาพในการผลิตมากกว่านะเนาะก็สินค้าก็จะออกมาดูดีกว่านะครับ ปัจจัยด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นด้านการเมือง การออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนการผลิต การลงทุนจากรัฐบาลซึ่งจะทำให้ได้เปรียบในการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจนะครับ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนดูวิธีการ ที่จะใช้ในการแข่งขัน กันทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศต่างๆในภูมิภาคนะว่ามีอะไรบ้างครับ หนึ่งเลยด้าน มาตรการหรือนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ก็คือการลดค่าเงินของประเทศจะทำให้ค่าเงินของประเทศนะ ตนเนี่ยมีค่าต่ำกว่าค่าเงินของประเทศของต่างประเทศส่งผลให้มูลค่าสินค้าและบริการต่างๆภายในประเทศถูกลงเป็นการกระตุ้นการค้าและการลงทุนนะครับ 2. การให้สิทธิพิเศษแก่ชาวต่างชาติ ที่เข้ามาค้าขายหรือว่าลงทุน หรือว่ามาท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยเช่นการลดภาษีนำเข้าเพื่อส่งเสริมการค้าการลดวงเงินประกันสำรองหาก ชาติต้องการนำเงินมาลงทุนอย่างเงี้ยเนาะเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุนนะครับ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในสินค้าและบริการต่างๆนะครับ การแข่งขันด้วยความคิดสร้างสรรค์คือการนำภูมิปัญญาหรือเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศมาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสินค้า และใช้ความคิดสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งที่มีอยู่ซึ่งนอกจากจะเป็นการเปิดตลาดใหม่แล้ว นะครับยังเป็นการสร้างมูลค่า เพิ่มให้กับสินค้าและบริการของตนด้วยนะครับ ต่อนะครับ ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ <coughs> กิจกรรมการท่องเที่ยวทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ ด้วยเหตุนี้แต่ละประเทศจึงพยายามนำเอกลักษณ์ที่มีอยู่มาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์และส่งเสริมให้ที่จริงจังของรัฐบาลเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ต่างชาติเข้ามาเยือนประเทศของตนนะครับ ด้านการตลาดนะครับ การตลาดทำให้ผู้บริโภครู้จักสินค้าบริการมากขึ้นดังนั้นผู้ผลิตจึงจำเป็นต้อง ใช้กลยุทธ์การตลาดเพื่อแข่งขันกับผู้ผลิตรายอื่นด้วยนะครับ ด้านเทคโนโลยี เนี่ยถือว่าสำคัญมาก ในการผลิตต่างๆเพราะช่วยให้สามารถผลิตสินค้าได้ปริมาณมาก ต้นทุนการผลิตลดลงดังนั้นประเทศที่มีเทคโนโลยี ดีๆสูงๆเนี่ยการผลิตที่ก้าวหน้าจะได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจมากกว่าประเทศที่ ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ ครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการแข่งขัน การทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศจีนกับสหรัฐเนาะ ความสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาและจีนต่างเป็นคู่แข่ง ทางการค้าที่สำคัญนะและถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกโดยทั้งสองประเทศเนี่ยมีการกำหนดมาตรการภาษีนำเข้าสินค้าที่สูง ในหลายรายการทำให้เกิด สงครามทางการค้าทั้งสองประเทศอันนี้เขาเรียกว่ากระทบกันมาเรื่อยๆเนาะ ผลที่เกิดขึ้นคือจากการเกิดสงครามทางการค้าของทั้งสองประเทศเนี่ยส่งผลต่อประเทศต่างๆที่มีการส่งออกไปยังสองประเทศเนี่ยลดลงทำให้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลดลงตามไปด้วยนะครับ <coughs> ตอนนี้คุณท่านดูผลที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจนะครับ เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพและด้านบริการและด้านราคานะครับ ทำให้สินค้ามีคุณภาพดีขึ้นผู้ผลิตต่างพยายามที่จะพัฒนาสินค้าบริการของตนให้ดีและมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ผลที่เกิดกับผู้บริโภคนะครับทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในการบริโภคที่หลากหลายมีสินค้าที่ตอบสนองความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผลที่เกิดกับหน่วยผลิตก็คือทำให้เกิดการปรับเขาเรียกว่าปรับปรุงพัฒนาคุณภาพประสิทธิภาพในการผลิต ของแต่ละหน่วยให้มีประสิทธิภาพที่จะแข่งขันกับ ภาคธุรกิจอื่นได้ทำให้ธุรกิจ รายใหญ่ที่มีความสามารถในการแข่งขัน จะกีดกันธุรกิจรายย่อยออกจากตลาดทำให้เกิดการผูกขาดทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ผลที่เกิดขึ้นกับประเทศนะครับทำให้ประเทศต้องปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการแข่งขันทางเศรษฐกิจอื่นๆกับประเทศอื่นๆ ทำให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตหรือมูลค่าสินค้ามากขึ้น แต่อาจจะนำไปสู่การผูกขาดของบริษัทข้ามชาติที่มีทุนมากทำให้เกิดปัญหาขาดดุลการค้าเงินเฟ้อ และปัญหาเศรษฐกิจอื่นๆมีผลทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศลดลงด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับครูจะให้นักเรียน <coughs> ได้ทำแบบทดสอบ อย่างนี้นะครับ ดูซิว่าการ พึ่งพาอาศัยกันในภูมิภาคของเราเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยหรือว่าอาเซียนเนี่ยมีความสำคัญ หรือว่าความสำคัญการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ผลที่เกิดขึ้น ในการพึ่งพาอาศัยกันเป็นอย่างไร ให้นักเรียนอธิบายให้ครูฟังหน่อยนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ